จะเริ่มติดไงช่วงเนี้ย
เหรอ
มันจะไปราวๆเดือนมีนา
อ๋อนี่ไงเขาลูกมันน่ะเหรอ
เนี่ยค่ะ โอ้ยถ้าลูกยิงถ้าหน้าฝนนะลูกใหญ่มาก
แล้วครับ
3-4
อันนี้
เหมือนมันส้มมา7-8 ลูกกิโลอ่ะ
มีกี่พันครับแม่
ที่นี่มีกี่พันได้20 กว่าใช่ไหม
20เนาะเห็นพี่เขาบอกว่า30กว่าที่โทรมา
ถ้า20-30นี่แหละป้าไม่ค่อยได้นับรู้ชื่อกับเขาบางอันก็ไม่ชื่อภาษาอังกฤษมีพวกออสเตรเลีย
30 อ๋อ
เพิ่งเริ่มจริงของเขาเพราะมะเดื่อเขามันมีตก30-40 สายพันธุ์นี่คงจะจริงของเขาเพราะมันมีอยู่50-60
ใช่ไหมครับ
ต้นนะ แต่ที่ขายดีก็คือพวกแบ็คแจ็คบาวตุรกีบุ๊กเลสแล้วก็ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น
ไอพี่โอนี่คนไหนนะ
ไปเขาเป็นผู้ช่วยเขาไปอยู่ยามที่
อ๋อ
6 โมง
<laughs> พี่
เป็นลูกสะใภ้ป้า
แล้วแฟนของเขาก็
ไก่ก็ทำงาน
ทำงานอะไรครับ
อยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่กรุงเทพ
อยู่
เห็นเขาทำคลิปลง
เนี่ยแหละเขาทำเป็นคนทำคลิป
เขาก็มานานๆทีมาใช่
ใช่นานๆที2 เดือน 3 เดือนมาครั้งหนึ่ง
อ๋อ
มาแล้วเขาก็มาทำคลิปลง
เหรอ
แต่พวกนี้มันลงใหม่นี่มันก็ยังไม่มียังไม่ได้กิ่งเท่าไหร่นี่มันล้นใหม่
<laughs> แม่ เหรอ แม่ผมก็เห็นในคลิปนั่นแหละก็เลยให้ผมมาดูให้แกชอบ
ชอบเหรอ
ใช่แกชอบมะเดื่อ
แต่โอ้ต้องใส่ได้20-30 สายพันธุ์อย่างเขาว่าเนี่ย
ได้ไหม
ได้จะได้
แล้วก็ หลักๆก็คือว่าเอาอันที่มันมีรากเยอะก่อน
ใช่
ให้มันครบทุกอันก่อน
ถ้ามีรากเยอะก็
แล้วถ้ามันขาดอะไรก็ค่อยเอาแบบกิ่งตอนไป
หนูตกหนูจดมาป่ะล่ะ
ไม่ได้จุดอะผมอยากได้ทุกอันเลยอะ
ทุกอันเลยอะเหรอ
เออปลาคัดให้หน่อยได้ไหม
ถ้าได้ทุกอันตอนนี้ยังไม่ครบนะ
<laughs> เออไม่ครบเดี๋ยวผมเอาไปก่อนแต่ถ้า
ใช่ มามีตอนนี้ก็มี
มางวดหน้าก็ค่อยมาเอาอีกอะไรเงี้ย
อะไรนะมีลักกี้
อันนี้อะไรนะครับเนี่ย
ฝรั่งกิมจู
กิมจูใช่ไหม
กำลังเริ่มทำฝรั่งด้วย
โอเค
พวก ไส้แดง
อัน
นี่แต่การดกนะ
อันนี้อะไรอะคะเนี่ย
แบ็คไอ ลักกี้
แบ็ค ลักกี้
เนี่ยดกมากแล้วก็ใหญ่ต้นใหญ่โตเร็ว
รสชาติเป็นไงอะ
ใช่ไหมครับ
ดก
อ่า
ไอ้นี่แบ็คแจ็ค
อันนี้แบ็คแจ็คนะ
ที่จะ
อันนี้ไอ
พวกมอน
มอนอะไรครับ
ไอ้นี่พวก ของไอ้อะไร
เชียงใหม่
เชียงใหม่60นี่แต่พวกของนอกอยู่นี่
มีออสตุรกีไหม
มีตุรกีนู่นนะเยอะเลยถ้าตุรกี
ออสตุรกีที่
ใช่มีทั้งขาวทั้งแดง
ผมขออันนี้ไปด้วยได้ไหมครับ
ฮะ
ขอกิ่งมันไปได้ไหม้
ได ป้าไม่หวง
โอเคโอเค
ไอ้นั่นแม่ช่อ
เนี่ยผมอยากได้ออสตุรกีนี่แหละแต่มัน
ดำออสตุรกีนะของป้ามีเป็น10
ใช่มัน
ต้นเลยเนอะกิ่งออสทั้งนั้นเลยนะ
โอเค ผมขอแต่กิ่งไปก็พอละ <laughs> โอเคเลย
ใช่นั่นน่ะ ทางโน้นน่ะเยอะเลยนะ เยอะ
งั้นเดี๋ยว
อันนี้เป็นอุโมงค์
ป้า คัดเอาเป็นต้นนั้นให้เลยครับ
ต้นไหน
ไอ้ที่ว่ามันเป็นไอ้
ที่มีรากแล้วนะ
ที่ไม่รากแล้วก่อน
เดี๋ยวป้าจะสมุดจด
เอาทุกสายพันธุ์เลยอย่างละหนึ่งต้นแล้วก็มันขาดเหลืออะไรก็ค่อยเอาแบบเป็นตุ้มไป
ใช่ ใช่
แล้วก็
อ๋อที่ตอนป้าลงถุงไว้อะเหรอ ไอ้ที่เป็นตุ้มนี้ก็ยังไม่ครบนะ
ไม่เป็นไรเอาที่ให้ไม่ได้เยอะที่สุดผมจะเอาไปอย่างละสายพันธุ์
อ๋ออย่างละหนึ่ง
แล้วก็ ขาดเหลืออะไรเดี๋ยวผมจะทักไลน์พี่เข้ามาอีกที
ใช่
แล้วค่อยให้พี่เขาส่งไป
นี่พวกลูกขาวแล้ว
พันธุ์ไหนที่เขานิยมกิน
มะเดื่อนะ
ค่ะ
ที่เขานิยมเล่นก็จะมีพันธุ์นี้ แล้วก็ญี่ปุ่น บุกเลส
เหรอ
บาว แบ็กแจ็ค
อืม
และดูเขาที่เขาสั่งนี่แทบทุกสายพันธุ์ที่มีเพราะเขาบอกที่อื่นมันไม่เยอะ
เหรอ
แล้วเขากลัวโดนหลอก
อันนี้มันสุกแล้วใช่ไหมแม่ เนี่ย
ถ้าสุกลูกจะสีดำ
ใช่ไหม
โน้มลงมาเลย
แอร์กินได้เหรอ
ได้
ลองหน่อยสิ
อันนี้เด็ด ได้ไหมเนี่ย
ถ้าเมื่อใหม่ๆนะ โลละ 4,000
ลองดู
อันนี้สุกหรือยังเนี่ย
แล้วเขาบอกราคาต้นให้เขาได้แต่ยังไม่งอม
กินเลย
อันนี้สุกยัง
สุกไหมคะ
สุกแต่ยังไม่งอม
สุกแล้วเหรอ
เด็ดได้เลย
อ๋อ
รสชาติเป็นยังไง
อ่ะ
มันดกมากนะจะไม่มีขาดต้นเลยนะ
ไหนแม่ดึงมาดูหน่อยนะ
จะมีอยู่ 2-3 สายพันธุ์ที่ไม่ขาดต้นเลยนะ
ไหนแม่ อ๋อจะสุกตลอด
ดกมากตลอดทั้งปี
ผมขอเก็บไปให้แม่ผมกินได้ไหม
ถ้าดำแบบนี้เขากินได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แต่มันยังไม่หวานจะให้หวานมันต้องข้างในเป็นเยลลี่
อ๋อถือไว้ ลองกินมันจะเป็นเยิ้มๆเหมือนน้ำผึ้งเหมือนอะไรเงี้ย
ใช่ เป็นเยลลี่อ่ะถ้าเพิ่มเหมือนน้ำผึ้งจะมีอยู่อีกพันหนึ่งจะออกเหลืองหอมหวานมาก
โอ้อยู่กับแม่ไหม เอาเปิด
แม่คัดให้เลยแล้วก็เขียนชื่อรบกวนเขียนชื่อให้ด้วยได้ไหม
ใช่
เพราะว่าผมแยกไม่ออกหรอก <laughs> เป็นฟันอะไร
นี่ที่สุดอร่อยนะ
อันนี้อะไรนะแม่
ลูกชายซื้อมา
อันนี้อะไรครับ
ทาเคอร์ฟินหรือไม่รู้ลูกชายซื้อมาประมาณแค่นี้นะ 2,500
ฮะเนี่ยต้นแค่นี้
จริงๆ4 ใบ 2,500 และลูกไม่มีการขาดต้น
4 ใบเนี่ยอันนี้3 ใบ อ๋อใบอะไรต้นก่อน
มีทั้งปี
โอเค
มีทั้งปี
มีทั้งปีเลยใช่ไหม
ใช่
สุดยอดนะ
ตอนนั้นแต่แม่ไม่ได้มาลดตายแล้วนะเนี่ย
อ๋อนี่คือตายแบบนี้ตายนะ
ตายไม่ได้มา
มันต้องรดน้ำใช่ไหมต้องหยอด
ไม่ได้หยอดป้าโอ้ไม่มีเวลาคนเดียวด้วย
เหรอ
ยังไม่ได้ไล่ตอนใหม่ต้องไล่ตอนเวลาเขาสั่ง